นี่คือคำเตือนถึง KSOC ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมลอกเลียนแบบได้นะ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หากได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่แล้ว ก็ไปชมกันเลย
ก็คือทางแก๊งเขาไม่ทำอะไรแล้ว
กำลังเสริมมาเติมหน่อยเร็วๆเร็วๆจะ airdrop ละ เช็คชื่อพอดี
เสริมหลับหมดแล้ว
วันนี้เช็คชื่อไว้ครับ ทุกคนได้ยินไหม
เดี๋ยวเขาเหลืออันท้ายเนี่ยนะดูทรงเนี่ย ทรงเหลือไว้นะนี่ เหลือไว้เล่นนะนี่
เซตรอแล้วผมดูทรงอ่ะ
ยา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 
เดี๋ยวดูรถก่อนรถเยอะนี่
แอบ
โอเคโอเคได้ครับ โอ้ย
ไหมให้เข้าไหม
เยอะพี่
เยอะเกิน
ไม่ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่มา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 
ไปดิ
ก่อน airdrop มา
ซ่อมเลยซ่อมเลย
เกือบก็เมื่อกี้โดนสองนะเมื่อกี้
แบบ
กี้โดนสองนะเมื่อกี้
โอ้ยไม้เนาะแอกอะไรอีก สุดท้าย
เขาเล่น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 
บด
สไลด์หมด ไอ้ไวไปโคตรไวอ่ะ
ลงเต็นท์มาลงเต็นท์มา
เอออย่างเงี้ยก็ชี้อยู่อย่างเงี้ยก็ชี้อยู่ ปิดให้
อย่าไปไกลนะอย่าไปไกล รอได้รอได้
ตายตายตาย
สวยสวย ตาย
มึงยืนเนี่ย
เอาผมยืนให้ ตายตายตาย
ปิดให้ปิดให้ปิดให้ลงไปเลย
ขึ้นไม่ได้ ใจเย็นไว้ มันไม่มีคน
โอ้โดนมีดเชี่ยมีคนแรงเลย
มาชุบ มาชุบละ
มีดแรงจัดเลย โดนนั่นแหละถ้าไม่ปิดตัวชุบเขาโดนไป
คนหนึ่ง
เขาเยอะ
ไม่
ตาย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 
เอาไว้มา ทีให้กู
อีกคนนึง
ที ไม่ได้
เล่นให้เล่นให้ไม่ต้องขึ้นมานะ
เหมือนเดิมทีบ ไม่ได้ ตายตาย
ตามมาลุงตามมา เล่นให้เล่นให้
มาเล่นเลย
ตายตายตาย
ตายตายตาย
ลงได้นะช็อตนี้คือลงได้นะลงได้นะช็อตเนี้ย
โอเค เออไปอุ้มเขามา
คือลงได้นะช็อตนี้ <laughs> ไอ้เหี้ยสไลด์ปิดอะเล่นให้เล่นให้อ่ะ
ขออนุญาตอุ้มนะครับ
เอาวะเอาวะ ช็อตจะเล่นช็อตได้เล่นช็อตได้เล่น
โอเคขอบคุณครับ
ลุงเอางี้มีดกับผมเนี่ยใครปิดคมกว่ากันอะ
บอสสไลด์แม่นกว่า ผมได้แค่เตะศพเมย์อะสไลด์อย่างนั้นผมไม่ค่อยชัวร์ว่ะ
ไม่มันผม
ผมรู้ไงผมเลยไม่ขึ้นไปเลยอะตรงนั้นอะให้บอสจัดการ
เล่นได้อยู่ถ้าได้เปรียบอย่างนั้นนะ
ถ้าอย่างนั้นอะรู้ว่าบอสชัวร์ผมให้บอสเลยผมไม่เอาหรอกแต่ถ้าพื้นอะเดี๋ยวผมจัดการเองเตะศพอะ
พื้น
ได้อยู่ พื้นอะเล่นได้ทุกคนแหละผมว่าเตะศพเมย์มัน basic
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดสมัครสมาชิก เพื่อเข้ามาเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ